บอกยางแล้วก็
แบบ
นี่ตรงนี้
ต้องต่อต้องอีก
ที่มันอ่าน
ใช่ไหมมันมีมันเปลี่ยนเลย มันรีบไหม
มันอ่านนะ มันอ่านไปชิ้นละน็อต
อันก้อนนี่ ตอนไหน เพราะว่า
โอ้ยไม่อ้าเลยอ่ะ
ก็นี่ไงอ่านนะ
โอ้ยากอยู่
อ่าแล้ว
ออกวะ
มันตอบว่าไดมันมีสลักยึด มันมีสลักยึดมันต้อง ไปหนาลงกับสไลด์ออกไปทางหน้า อันนี้มันอ้าแล้ว มันอ้ามันดีกว่าไม่อ้านะ ที่หาไม่ผม จะไล่จากตรงนี้ไป ก็ยังว่าแล้วต้องถอดฝาหน้าอีก
อืม
ฝาหน้า ค่อยว่ากันแล้วถอดดูก่อนว่าเสียหายเยอะไหม ถ้าเสียหายเยอะก็ได้ถอดใหม่หมด
งั้นก็ต้องถอดหมดนั่นแหละ
ลืมไหม
ฮะ
ใช่ไหม
ลืมไหม
แต่มันอ้าเลย
นี่นี่ของกระตุก
ไปไหน
ตัวนี้มันจะออก
มันอ้าอยู่ บิดเลย ใส่ข้าวอย่าง
อันนี้มันอาย
งัดไว้
มันใช่ลองตุ่ม
อย่างนั้นผ่านได้แล้วน้ำที่เสีย
ตรงนั้นมันอะไรแดง
อ่ะพี่พี่ไม่ ออกแล้วนะพี่ออกแล้ว ออกแล้วอ่ะหมุนหมุน
ๆมันมีตัวนี้ล็อกอยู่
อ่ะพี่อ้าไว้งัดงัดอ้าไว้
ทางนี้คือว่ามีแนวแย่
ใหญ่ๆเลยครับ เดี๋ยวตัวนี้ใหญ่ๆเลย อ่ะ
โอ้
เองพอจะขึ้นมา
กาวยังว่าแน่นเพื่อ ไม่เปิดแจ็ค เดี๋ยวให้ฝั่งนี้คือแตก มันต้องอย่างไรต่อลงสิ
เอาลงก็บ่ได้
ฮะ
เอาลงบ่ได้ติดน็อต
อะไรวะพี่
ตอนแรกนี่เอาฝาให้มันแงะลงไปก่อน เป็นปลาคั่วก่อนนะ เดี๋ยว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  ระวังแป๊บหักเลย
ค่าเนาะไป อะไรเงาอยู่ด้วย สู่คอลงยังไงก็ว่าเลย
ก่อนนะก่อน
กาวขึ้นแน่นเลย
เดี๋ยวก่อนก็ได้เดี๋ยวก่อน เอาพี่ไหมพี่นั่นเลย
หืม
พี่ ออกเลยนะ
คอกันตั้งนาน
เอาพี่จับทางไหน
โอ้ยดี
โอ้ย
แล้ว
มันมันสิลักไก่เพิ่นว่า ยกก่อนยกก่อนยกก่อน
จับได้ก่อนเลย หลักไก่
โอ้เสียงมันอ่าอ่าแล้วเด้คลองแคลงคลองแคลงเด้มันคือบ่ออก
โอ้น็อตลวงตัวหนึ่งแล้ว
ไหนน็อตไหน
นี่น็อตเพาอ่ะไอ้น็อตเพาเข้าวิงอ่ะเข้าเวียงอ่ะลูกสูบอ่ะ
ขาด
หลุดมาตัวหนึ่งเลยอ่ะ นับตัวนี้หรือเปล่าค่ะ
น็อตขาดเหรอ
เออ
ขาดแตะน็อต
ขาดแต่น็อต
ขาดแต่น็อตก็รอดตัวไป
โอ้ยขาดขาดทั้งหน้า
ขาดเพลา
นี่
อืม
ขาดนาน
โดนขัดทั้งน็อตแล้วแน่นอน
เดี๋ยวดิ
ยกวะ
อ่ะยกขึ้นนิดนึง ปัญหาคือ ไอทีมันข้อเพลาที่มันขาดน็อตมันบ่เป็นหยัง แต่ว่ามันไปขาดน็อตไอทีมันถึกสถานงัด หรือจังได
น็อตขัดตรงนี้ตัวหนึ่ง
อืม
ขัดคาเลยอ่ะแล้ว ทำไงอ่ะจะบ่งออกได้ไหมอ่ะ ขาดหัวมันหน่อยหนึ่งอ่ะ ฮะ ต้องเชื่อมออกอะดิ
พอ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 
ฮึ
เออได้ มากัน
ถ้ามันมีหัวยาวอยู่ก็ได้อยู่เชื่อมออกได้อยู่
ระวังระวังมันโดนน้ำเด้อ
ส่องไฟกัน
ไอ้ตัวนี้เหรือมั้งที่ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ยนะตอนที่มัน
นี่
มันขาดท่อนนี้แหละไอ้พวกนี้มันหมดเลยอะ
นี่ขาดท่อนหนึ่ง
อืม ขาดขาดข้างใน
ฮะ
ขาดช่วงใน ว่าวันอาจจะมีปัญหาดอกเพราะมันเกาะกันอยู่
อืม
คือมัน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 ไม่ได้ขาดแบบนี้ เนี่ยกล้องดู
อืม
มันไม่ได้ขาดแบบนี้
อืม
อันนี้มันขาดเป็นเป็นเบ้ากลมๆแล้วมันเป็นซี่เป็นเขี้ยว เอองัดกันอันนี้ โอกาสไอ้นี่แค่
งงว่าน็อตมันขาดได้ยังไงเนี่ย
แค่เพลาเฉยๆเดี๋ยวมันแรงไง
เปลี่ยนเปลี่ยนแค่
เอา เดี๋ยวแค่เพลาแค่นั้นอืม
เข้าขอเวียง
เปลี่ยนน็อตตัวหนึ่ง
อ่ะเอาหากระบะให้พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวทีนี้ประกับเรามันอ้ามันดันไอ้นี่ก็ขาด
อืม
แบบนั้นนะ ก็คือที่จริงกับเพลามันขาดแต่ถ้าบอสตาร์ทน่ะคือน็อตนี่บ่ขาดเลย พอพอเท้าสตาร์ทปุ๊บเพลามันหมุนเนาะหมุนปุ๊บแทนที่มันสิหมุนเพลานี่ไปนั่ปุ๊บมันยันมันยันปุ๊บยันประกับนี่ ปื๊ดประกับนี่ขาด ไอ้น็อตยึดประกับอะขาด ใจปะ
อืม
อ่าที่เบิ้งน่ะมันลอยลาวนี่มันลาวของไอ้กลมๆใหญ่ๆเห็นนะ ลาวกลมๆใหญ่ๆเลยเด้ เนี่ยลาวของพันนะ
อืม
ไม่ได้ขาดแค่อันนี้โอ้มันคือขาดได้ปะมันยังใหญ่เลยเด้
ก็นั่นเลยมันขัดได้ไง
บ้างวะ
วางใส่ในกระมังแล้วเนื้อมันไหลแล้วโอ้ย
ได้ได้ได้ โอ้ย
ก็บอก